เฮ้ยวู้วู้เฮ้ย ตรงนี้จุดยอด ตรงนี้โคตรเสียงเลยว่ะ เฮ้ย ผมมาเล่นตรงนี้อีกดีกว่า เออ มันผ่านแบบฉิวเฉียดว่ะ เฮ้ย ตรงนี้สวยนะ 594เองอ่ะ อุ้ย มี street race ตรงนี้ด้วยว่ะ บังคับเล่นเลยฮะ <laughs> ไหนๆก็พุ่งมาตรงนี้แล้ว กูจับบังคับเล่นแม่งเลยแล้วกัน <laughs> GTR ลูกรักโชว์ที่1ไปทีวะลูกอ่าฮะ แล้วคอมแม่ง900แล้วพวกเรา874กันทั้งคู่ <laughs> สบายแล้ว กูบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยลืมเปลี่ยนเกียร์ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ขอบอกก่อนนะ ผมปิดชื่อ ผมไม่เห็น ผมไม่รู้ใครคือใครนะครับ ขออนุญาตคนมั่วนะฮะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันมีหมอก มันมีหมอก แถมมี checkpoint เออ เฮ้ย คุณแม่ก็วินระวัง นี่ ผมช่วยแล้ว ผมกระแทกมันออกนอกทางแล้ว ชิบหายแล้ว มันแซงผม มันกำลังแซงผม ผมไม่ให้มันแซง ผมไม่ให้มันแซงครับ ผมดึงมันไว้ ชิบหายแล้วโค้งนี้ มึงไปก่อนเลย กูแหกแน่ <laughs> อือหือ ชิบหาย ยังเอาอยู่ครับ ผมเอาอยู่ครับ กัปตัน ผมยังเอาอยู่ครับ เฮ้ย เข้าเกียร์มั่วแล้วตอนเนี้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย คอมจี้ตูด คอมจี้ตูด มันจี้ตูดแล้ว ไม่ให้ไปหรอกนะ เฮ้ย ถามจริง เออ อุ้ย เกือบชน ทำไมรถผมมันขับ4แต่ว่ามันเหมือนรถขับ2เลยอ่ะ มันสไลด์แบบ โอ้ มันดิฟดีมากเลยทุกคน อ่ะ ผมเหมือนผมจะนึกอะไรขึ้นได้แล้วว่ะ ไอ้คันเนี้ยล่าสุดที่ผมเล่นน่ะ ผมจำได้ว่าผมไปแต่งไปขับ4ดิฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เอาไปเล่นทำเวลาขึ้นเขากับไอ้นนท์ <laughs> ดูอินเที่ยวดีมาตอนนั้นไอ้นนท์มันดูอินเที่ยวดีมาเราก็พยายามแบบว่าหารถที่แบบแข่งกันเหมือนในอินเที่ยวดี เออ ที่แบบเราไม่แปลงกับระบบขับเคลื่อนนะ แต่ว่าหาวิธีการขึ้นเขาและลงเขาให้ไวที่สุดนะฮะ <laughs> แม่งก็เลยสไลด์ขนาดนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช่ <laughs> เบรกเบรกหน่อยน้องเบรกหน่อยน้องเบรกหน่อยเอ้ยหัวแทบหลุดน้อง เฮ้ย เส้นชัยแล้วว่ะ โอ้โหจบเลย ได้ที่3ว่ะ อ๋อไม่ใช่ที่หนึ่งคือคุณแม็กกอนมี่ไอ้เหี้ย กว้าวมินฮันกา คิมิโน ทุกคนดี เออ ไม่เอาละเล่นก่อนตั้งใจก่อน เดี๋ยวแพ้ไอ้เหี้ยเอ้ยคุณแม็กกอนมี่บอกไม่ได้นอนพอดีเหี้ย เอ้ยสปอยเลอร์กูทิ้งแล้วเหรอลาก่อยแล้วนี่สปอยเลอร์กูไปโอ้ใจง่ายเหลือเกิน โซฟาคุเซนี่ เบรกเออ เอ้ยย่า เบรกโอ้โห สไลด์ผมก็ต้องเหยียบคันเร่งครับ ถึงสไลด์ผมก็ยังต้องเหยียบคันเร่งต่อไป ตรงนี้ก็ต้องเบียบเบรกแล้วครับ ขอบคุณมากที่ให้ยืมตูดเบรก เอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โห ชนมุ้งลวดไปหมดแล้วนี่ เอาแล้วครับรถดิฟขับสี่มาแล้วครับผม ไอเวน คนอื่นเขากิฟกันไอเราดิฟขับสี่ เออปั๊บปั๊บเขาให้ เอ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ เฮ้ยโอ้ยตูดรถ อ่าฮะ ไม่ให้ไปหรอกนะ โอ้ยสไลด์สไลด์เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โห ขอบคุณมากที่ให้ยืมตูด <laughs> เฮ้ยหลบไป โอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยมันแซงเราไปกันเต็มเลยว่ะ เฮ้ยย่า หลบไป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 ขอร้องหลบไป ไม่หลบกูจะดันตูดมึงไปเรื่อยๆนี่ไม่หลบกูก็จะดันตูดมึง อุ้ยเฉียวไปหน่อยเดียวคันนั้นเมื่อกี้มันเลี้ยว งับเออ แม่งเอ้ยโผล่มาแม่งเสือกเจอรถช้านี่ เขาเข้าเส้นชัยกันแล้วเหรอวะ เฮ้ย โอ้โห ถามจริง รอบนี้เราชนะว่ะ โอเคครับ ขอบคุณคุณแม็กก็มี่มากครับ ที่พาเราปิดคลิปได้อย่างสวยงาม ไม่งั้นคือ <laughs> ไม่รู้จะเล่นกี่รอบ <laughs> โอเคครับ เราไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนฮะ ขอบคุณทุนแม็กก็มี่ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณที่อยู่ดูนะ ขอบคุณ เราไว้เจอกันใหม่อ่ะ บ๊ายบายจ้า